วันนี้ เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้าน
สวัสดีครับผมแบงค์ต๊ะติ่งโหน่งครับผม วันนี้เราจะมารายงานข่าวเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ครับผม ก็มีหลายถนนหลายท้องที่นะครับ มีการเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน วันนี้ผมจะพาไปดูที่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดครับผมว่าการเล่นน้ำของเขาเป็นยังไงสนุกขนาดไหนไปชมกันครับ
แปดโมงแล้วพวกเรา เล่นน้ำกันดีกว่า เอา music
เร็วยิ่งกว่าฟาเจตซิ่งมันเสด็จเราคือปาดแปด แรงยิ่งกว่าปอเช่ซิ่งมันสิเทไม่มีสะดุดอะ แฮปปี้แลนด์ผ่านพุทธใครจะหยุดอะใครจะแซงแฮปปี้แลนด์ผ่านพุทธเอาให้สุดอะเอาให้แรง
ไปแปดไปแปดไปแปดใครจะขึ้นไปแปด เราเลิกเล่นกันเถอะ นี่หมาไหนมาตัวเลยเฮีย
เฮ้ย ยังมีหมามาตัวเหรอ โอ้ยทองไอ้สัตว์เลยเล่นตั้งแต่เช้ายังมืดยังไม่มีคนมาอีกเหรอ